สวัสดีครับวันนี้ครัวแซ่บนัวหัวล้านเนาะวันนี้จะพามาทำหมกเขียดน้อยนะครับก่อนอื่นก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับทั้ง Facebook นะครับแล้วก็ YouTube Channel นะครับแซ่บนัวหัวล้านทั้งสองช่องทางเลยเนาะนะครับ วัตถุดิบสำหรับมื้อนี้มันก็จะมีเนาะนะครับนี่เลยเขียดนะครับอันนี้เขียดฝากมาจากยโสธรนะครับก็น็อกมาแล้วเรียบร้อยเนาะนะครับ ก็จะมีนี่เลยพริกกับกระเทียมนะครับอันนี้พริกกับกระเทียมเนาะ ตะไคร้ซอยนะครับอันนี้ซอยแล้วเรียบร้อยเพื่อในการตำง่ายนะครับตะไคร้ซอยเนาะ นี่ข้าวเบือนะครับข้าวเบือข้าวเหนียวแช่บ้านเฮาเลยเนาะข้าวเบือบ้านเฮานะครับแช่ที่จะนึ่งนี่แหละก็แบ่งเอามานิดหน่อยนะครับเนี่ยก็แช่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงเนาะนะครับปกติก็แช่ข้าวนึ่งก็จะประมาณนี้เนาะ แล้วนี่ก็จะเป็น หอมซอยนะครับใบหอมซอยแล้วก็อันนี้อันสุดท้ายผักอีตูนะครับใบแมงลักนะครับขั้นตอน จะทำยังไงนะครับผมจะเห็นแนวใด มาชมกันเลยครับ ก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องตำพริกก่อนเนาะ พริกกับกระเทียมเทลงไปเลยนะครับ จากนั้นก็ตามด้วย นี่เลย ตะไคร้นะครับหัวยิงไข่ซอย เป็นยังคือซอยซอยบอกว่าให้มันตำง่ายนะครับ แล้วก็เกลือประมาณครึ่งช้อนชาเนาะ เพิ่มความเค็มนิดหน่อยนะครับ พอรวมกันอยู่ในโคกก็ประมาณนี้เนาะนะครับ เสร็จแล้วเขาก็จะมาตำให้มันละเอียดเนาะนะครับขั้นตอนนี้ยังไม่ได้ใส่ข้าวเบือเด้อนะครับข้าวเบือยังไม่ได้ใส่นะครับ เดี๋ยวให้ตำมันนี้ให้มันละเอียดสักหน่อยก่อนเนาะแล้วค่อยมาใส่ข้าวเบือนะครับถ้าใส่รวมกันข้าวเบือมันเปียกแล้วมันจะตำยากนะครับ นะพอตำได้ที่แล้วก็เอาข้าวเบือใส่นะครับ เทปึ้ม มีน้ำนิดหน่อยนะครับ ก็ใส่ลงไปเลยนะครับ เสร็จแล้วเราก็เอามาตำเนาะ ตำให้มันละเอียดนะครับ ถ้ามันละเอียดก็จะเป็นเม็ดๆเนาะ นี่เลย ตำเสร็จแล้วก็จะได้หน้าตา ประมาณนี้เนาะนะครับกระลนกระลนกระลนนะฮะ ได้แล้วเนาะเครื่อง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 หมกได้ประมาณนี้เนาะ แล้วมาปรุงรสกัน น้ำล้างครกด้วยนิดหน่อย แต่ว่าความเค็มความเผ็ดมันอยู่ในหันก็มีเนาะเอามาล้างใส่นะครับ แล้วก็นี่เลยน้ำปลาแดก น้ำปลาแดก สูตรนี้ยังก็ไม่รู้ซื้อมาจากตลาดลืมเลยละ น้ำปลาแดกใส่ลงไปนะครับ ต่อด้วยน้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะเนาะ น้ำปลาหนึ่งช้อนโต๊ะนิดหน่อยนะครับ หนึ่งช้อนโต๊ะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือ ผงนัวนะครับผงนัว ผงชูรสนั่นเองนะครับใส่ลงไปเลยประมาณครึ่งช้อนชาเนาะ ใส่มากแซ่บมากใส่หลายแซ่บหลาย ใส่หลายกับหัวล้านนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะนะครับ หลักๆเมนูผมแต่ละเมนูก็จะประมาณนี้เนาะมีน้ำปลา ปลาร้าชูรสพริกอะไรประมาณนี้ ครับง่ายๆไม่ได้มีอะไรซับซ้อนยุ่งยากนะครับ เสร็จแล้วพอคลุกเคล้าให้เข้ากันแล้วเนาะนะครับเราก็จะเอาเขียดลงไปเลยเนาะเอาเขียดลงไปคลุกเคล้านะครับ ให้มันเข้ากับเครื่องปรุงเฮาเนาะใส่ลงไปเลยนะครับ ตามด้วย หอมซอยใบบักหอมนั่นแหละครับ แล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากันนะครับ คโรยคโรยคโรยนะครับคโรยคโรยนะครับคลุกเคล้าให้มันเข้ากันเนาะให้มันเข้าเครื่อง มันจะได้นัวนัวถึงกันเบิดเนาะนะครับ ถ้าเกิดเรา ไม่ไม่คนเนี่ยมันก็จะ มีตรงไหนบางอันก็แซ่บบางอันก็ไม่แซ่บ บางจุดแซ่บบางจุดเค็มบางจุดจางก็จะมี ก็ขลนขลนนะครับคลุกเคล้าให้เข้ากันเนาะนะครับ เดี๋ยวค่อยเอาไปหมกนะครับ ถ้าใจก็อยากสดโหลดแล้วตรงนี้เป็นแต่แซ่บกระดอกนะครับ นี่ผมตั้งซึ้งไว้แล้วเนาะตั้งซึ้งไว้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวผมจะลวกใบตองนะครับไม่ใช่ลวกใบตองนึ่งใบตองเนาะนะครับ วันนี้ผมจะนึ่งเอาเนาะเพราะว่ามันเป็นเมนูเร่งด่วนปกติแล้วถ้าเกิดจะทำตั้งแต่เช้าก็ตัดใบตองไว้ตากแดดไว้ก็ได้ครับตากแดดหรือว่าจะเอาไปลนไฟก็ได้เนาะตากแดดให้มัน อะไรวะให้มันยุบเนาะ เวลาเวลาไปห่อมันจะได้ไม่แตกเนาะ นี่ผมเมนูด่วน ก็เลยตัดใบตองนะมาแล้วก็เอามาลวกเอาไม่ใช่เอามาลวกเอามานึ่งเนาะ มานึ่งเอานะครับ เขียดผมในกะละมังเมื่อกี้คาดว่าจะได้ประมาณสักสองห่อนะครับสองหมก แล้วก็เอาเตรียมใบตองมาประมาณสองหมกเนาะนะครับ แล้วแล้วก็มาถึงขั้นตอนการห่อนะครับ ก็สิยุ่งยากจักหน่อยเนาะ ปกติบ่แม่นคนห่อนะครับห่อบ่เป็นห่อบ่เก่งเนาะ แต่จุดประสงค์ของข่อยก็คือห่อนะครับห่อหมกเขียดมื้อนี้แหละนะครับ ก็ตักเขียดลงไปเลยนะครับแบ่งไว้ประมาณ เป็นสองสองส่วนเนาะเพราะว่าจะทำสองห่อครับ ตักเขียดลงไปนะครับ สังเกตเห็นว่ามันจะมีน้ำพร้อมนะครับเห็นน้ำนัวมันนะฮะถ้าเกิดใบตองมาแตกมันก็สิค้างอยู่ในหั้นแหละครับถ้าเกิดใบตองแตกมันก็สิหัวออกเบิดก็สิเหลือแต่ตอนเขียดนั่นนะ นะครับใส่ใบแมงลักลงไปแล้วเนาะ ทีนี้ก็สิมาห่อนะครับ ขั้นตอนการห่อก็แล้วแต่ถนัดเนาะพลิกซ้ายพลิกขวาเอาก็แล้วกันเนาะ เนี่ยผมก็พยายามหลายรอบแล้ว พลิกซ้ายพลิกขวาพลิกซ้ายพลิกขวายุ้มหน้ายุ้มหลังอยู่นะครับ กว่าจะได้ออกมาดูนี่เอาแตกแตกก็มีเนาะใบแตกก็มี ได้แล้วครับ งามบ่ บ่งามก็จะว่าจั่งใดนะ <laughs> นะ ทีนี้เราก็เอามาใส่ซึ้งนะครับ อันนี้ซึ้งที่ตั้งไฟไปแล้วเมื่อกี้เนาะ ใส่ใบตะไคร้ที่เหลือจากที่ตำใส่หมกลงไปนะครับ เพิ่มความหอมนิดหน่อยนะครับ ก็ใส่หมกเขียดลงไป ทั้งสองห่อเลยนะครับ นี้ก็จะปิดฝานะครับ อีกประมาณ สามสิบ นาทีนะครับ เรามาดูกันว่าเป็นยังไงเนาะ ครับ ไวเหมือนโกหกเลยนะครับ สามสิบ นาทีผ่านไป เดี๋ยวมาเปิดกันดูกันว่า ในโฮมนี้จะพบนางโมลาหรือว่าจะพบหมกเขียดน้อยนะครับ เปิดนะครับ ไปตรวจๆนะครับ ไปตรวจๆใบตองก็ยังอยู่เหมือนเดิมครับ ไม่ได้หายไปไหนนะครับ แต่ข้างในจะมีเขียดหรือเปล่า เปิดดูกันแล้วกันเนาะนะครับ เออฮอน อ่า หนึ่งห่อ สองห่อ เดี๋ยวมาเปิดดูกันนะครับว่าข้างในสภาพเขียดจะเป็นยังไงเนาะ ก่อนอื่นก็ไม้จิ้มแค่วออกก่อนนะครับ เอาก็ไปใส่อีกก็ได้ด้วยไม้จิ้มแข้วล้างซะก่อนเลยล่ะ มันสิเสียบ
Okay.
นะครับ ไม้จิ้มฟันนะครับ สองอันเนาะมาครับ มาดูกัน ช่วงเวลาแห่งความระทึกใจมาแล้ว บุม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 บาล่า บาล่า โอ้โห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  โอ้โห นี่ครับ นี่เลย หมกเขียดน้อยนะครับ สูตรแซ่บนัวหัวล้านนะครับ เห็นบ่ น้ำจึงดึงข้างๆก็คือน้ำนัวมันที่ผมว่าเนาะนะครับ ถ้าใบตองบ่แตกมันก็สิยังมีอยู่เนาะเนาะนะครับเกิดใบตองแตกมันก็สิห่อเบิดก็สิมีแต่ตอนเขียดนะครับ เบิ่งห่อนี้อีกห่อหนึ่งเนาะ ตึมตึม ว้านะครับ นี่เลยนะครับ หมกเขียดน้อย สูตรแซ่บนัวหัวล้าน ถ้าชอบคลิปแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อ ปั่นข้าวเหนียวจักหน่อยเนาะ ติดมือนะครับ มือบ่ได้ล้าง นี่จ้ำบ่มีน้ำนัวนี่แหละครับ ต้องบอกว่าสุดยอดไปเลยครับ แซ่บอีหลีนะครับ ถ้าชอบนี้ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ YouTube Channel แซ่บนัวหัวล้านนะครับ แล้วก็ Facebook Page แซ่บนัวหัวล้านคือกันนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อครับเด้อ ขอบคุณในการรับชมครับ สวัสดีครับ ขอบคุณครับ